ก็สวัสดีครับ
บีสองนะครับ บี สอง
นะ
จากแต่ละประเภทเหมือนกันนะครับแต่ละประเภทเหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าคู่ผสมก็ยังคง
อ๋อ คุณเดช อันนี้เป็นการแข่งขันเปตองใต้ใต้ทางด่วนครับคู่ผสม
มีบีสองอยู่เช่นกันนะครับแล้วก็ทั่วไปนะครับก็ยังคงเปิด
ตัด ตัดเข้ารอบครับ
บี สองอยู่เช่นกัน
คู่นี้ใครใครแพ้จะตกรอบ
นะครับ เราเปิดให้เล่นอยู่แล้วในห้างสนุกสนุกนะครับ
ตอนนี้ทีมเดช บกนสี่นำไปสี่ศูนย์
ตอนนี้เริ่มเริ่มอยากจะ มาแล้วเนาะอยากจะให้
ที่ผมมี ลูกนี้สูสีเขาจะวัดครับ
เก้าทีม นะครับ เก้าทีมแล้วนะครับตอนนี้ก็ครบ
ทีมขุนเดชว่างั้น
นะฮะ
อีกทีมไม่เคยเห็นนักเปตองสองคนนี้เหมือนกัน
ก็
สนามก็ทำใหม่ทำดีเหมือนกันนี่เนาะ สนามสวย
ดู
ก็ต้องหินซุยแสดงว่าต้องโยนถึงเท่านั้น ประมาณ ลูกไม่กิ้งมาก ต่างกับที่เคยมาสมัยก่อนผมเคยมาที่นี่แล้วสองครั้งแบบโยนแล้วกิ้งคลิกเลยตีครับ เนี่ยถ้าตีไม่ถึงลูกจริงๆนี่จะหวานครับ และอีกลูกหนึ่งต้องตีครับ
ครับ
ตอนนี้ตามอยู่ศูนย์ต่อสี่ว่างั้น
นะฮะ บี สองนะครับทุกประเภทสองร้อยบาทครับ
ถึงแล้วครับ
บี สองทุกประเภท
เหมือนตายไม่ตายป๋าพลเหลือครับ
ทั้งคู่ผสมแล้วก็ ในประเภททั่วไปสองร้อยบาท
ป๋าพลจะทำแต้มเพิ่มได้หรือไม่
นะครับ ในประเภทของที่หนึ่งนะครับในแต่ละประเภทนะครับเรามีถ้วยรางวัลให้นะครับสองใบนะครับที่เรียกเป็นสองใบสวยๆงามๆนะครับ คุ้มค่าสำหรับแชมป์และรองแชมป์นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับ มี วี ไอ พี นะครับ มี ทั่วไปก็อาวุโสนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสองใบสวยๆนะครับ
อันนี้ป๋าพลเขาจะตัดสินใจว่าตีหรือเข้าเพราะว่าเขาถึงไอ้วัดนี้ครับลูกป๋าพลเหลืออยู่ลูก
คุ้มค่าสำหรับคู่ชิงนะครับคู่ชิง นะครับ
ลูกหนึ่ง ถ้าตีรับสองเขาก็คงจะตีประมาณนั้น ครับอันนี้รู้แล้วว่าต้องตีหรือเข้า เขาเอาหินมาใส่ใหม่ซุยพอพอพอดีเลย นี่ดูป๋าพลจะเข้าเอาแต้มเพิ่มครับ มันซุยกิ้งมาไม่ถึงต้องวัดครับ
ในสนามนะฮะในสนามบริเวณนี้นะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ผมดูเหมือนล่างได้ดูนะ ทีมคุณเดชเขาก็ว่า
นะฮะในบริเวณสนามนะครับด้านบนนะครับขออนุญาตตรงนี้นะครับนักกีฬา
ข้างบนได้
นะฮะ
นี่ดูนะครับ
เพราะว่ามีการถ่ายทอดสดไปด้วยเดี๋ยวมันจะแพร่กระจายให้ถึงเนาะ ขอความร่วมมือด้วยนะครับในเรื่องของอาหารเศษขยะนะครับต่างๆนะครับ
สูสีต้องดู ที่ตลับเม็ด ดูนะครับตลับเม็ดให้ใครไม่รู้ลูกสูสีกัน
คุณพฤติกรรมให้ที่ดีนะครับมาขอมาบอกเราได้นะครับจากทาง
อ๋อพี่เขาเหลืออยู่หนึ่งลูก
ค่ายนะครับ เดี๋ยวเอาไปไหนครับ
แล้วชอบลืมแล้วก็ลืมเลย
คือ ผอเราครับ
นี่ก็ เขามีไม่มีน้ำแข็งให้นักกีฬาเหมือนทุกทีเหรอเอาเหรอ อันนี้ไม่มีเหรอ
นะฮะ ก็มีมาอีกช่องนึงครับเป็นท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับเฮียประสิทธิ์น้ำแข็งนะฮะเรืองแสงด้วยได้ข่าวนะครับว่าจากแข่งไปตอนเมืองสามสิบ
วัดแล้วเหรอผมผมผม ให้เสียหมีดีกว่า ถ้ามันสูสีผมไม่กล้าวัดหรอกพี่ ใช่
นะฮะนี่ไปเปิดติดตามดูนะครับ YouTube
อันนี้ เห็นบอกสี่ลูกนี้สูสีกันครับ เราต้องถามตลับเม็ดแล้ว
นักกีฬาที่แข่งขันเสร็จแล้วเข้ารอบนะครับ มาแจ้งด้วยนะครับ
ดูนะครับ
ทั้งสามสิบสองท่านนะครับ
ดูว่าใครจะได้แต้ม
มาตะกร้าไว้ด้วยนะฮะ
อ่ามีเท่ากันสองลูกแล้วครับ ต้องดูที่ลูกล่าง อันนี้เรียกกรรมการมาแล้วต้อง
สวัสดีครับ
โอ้โหไม่น่าสามลูกเท่ากันหมดเลย สี่ใบเท่ากันหมดครับปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ของเปตองครับเคยเห็นแต่เท่ากันสองใบนี่สี่ใบอย่างนั้นนะครับ
เขาบอกว่าสถานที่นี้นะครับเป็นสถานที่
สุดยอด ด็อกเตอร์สวัสดีครับ
อ่าครับ
สวัสดีครับ
เฮียเฮียวสิทธิ์น้ำแข็งครับเปิดติดตามช่อง YouTube ได้ท่องเที่ยวทั่วไทย
มา อันนี้มาชมกันต่อครับเมื่อกี้นี้ตั้งแต่ดูเปตองมาเพิ่งเห็นครั้งแรกครับเสมอกันสี่ลูก ครับ จ้าเขาจะให้ผมถ่ายวะล่ะ โอ้ยให้ด็อกเตอร์ถ่ายครับพอ เขามีอยู่แล้ว <laughs> อันนี้ ทีมขุนเดชขึ้นมาครับตอนนี้ เหมือนคะแนนได้หนึ่งแต้มครับเมื่อสักครู่แล้วสามลูกสี่ลูกเมื่อสักครู่เสมอกัน ทีมขุนเดชกับทีม เดชบกนสี่ว่างั้นครับ อันนี้จะดูพี่นพเข้าครับ ปั๊บ
ครับ
สวยครับ
รถทะเบียนนะครับโตโยต้าห้ากไก่ตชดาสามหกสามสองนะครับ
เปลี่ยน นะครับ ต้องดู
แล้วก็
ทีมขุนเดชเข้า
รถนนทบุรีนะครับกไก่ออ่างห้าหกศูนย์แปดนะครับแล้วก็กไก่จอจานนะครับ สามศูนย์สองเจ็ดกาฬสินธุ์นะครับ ขอให้ท่านไปที่รถของท่านด่วนด้วยนะครับ นะครับ นะฮะยังไงก็
ปึ๊บเปลี่ยนครับลูกนี้เข้ามาเปลี่ยนเหมือนกัน
ได้ยินเสียงแล้วยกไม้ยกมือให้เราทราบก็ยังดีนะครับ ว่าท่านรับทราบแล้วนะครับ
ดูปาพลต้องตีครับ
โตโยต้าก ห้ากไก่ดชดาสามหกสามสองนะครับ รถนนทบุรีกไก่ออ่างนะครับห้าหกศูนย์แปดนะครับ และกไก่จอจานสามศูนย์สองเจ็ดกาฬสินธุ์นะครับ
ดูลูกเข้าพี่นกนะครับ
รถทะเบียนของนักกีฬาท่านใดนะครับ
ถ้า เข้ามาตัด ปาพลก็ต้องตีที่ปาพลไม่กล้าตีก็
ให้ไปที่รถของท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ
เพราะว่า
มีไหมฮะ
เขากลัวมันช็อตครับ อันนี้ก็ตีเปลี่ยนอยู่ครับทีนี้ตีแน่
มีไหมครับยกไม้ยกมือทักทายมีไหมครับ ถ้าไม่มีเราขออนุญาตเรียกประกันก่อนนะครับ
ดูลูกตีปาพลนะครับ
ขอไกลๆไปที่ยิน
ตายหรือเปล่าไม่แน่ใจ
รถไปไหน
คิดอยู่แล้วต้องมาช็อตลูกตัวเองออกกับช็อตจริงๆด้วย ตลับเม็ดอีกหรือเปล่าไม่ตลับเม็ดลูกพี่นกได้อยู่ครับ
ตอนนี้ก็ ก็ไปที่ รถ ยังไงถ้าของท่านนะครับถ้าจอดแล้วมีความรู้สึกว่าขวางนะฮะยังไงให้ปลดเกียร์ปลดล็อกไว้ด้วยนะครับ เราจะได้เข็นได้นะครับ
วันนี้นักเปตองมาเยอะมากครับเต็มทุกสนามเลยเท่าที่เห็น
ที่จอดขวางไว้นะครับ
อันนี้ดูทีมคุณเดชจะเข้ามาอีกคนมือเข้าเข้ามาปลอบ
มีไหมฮะ ยังไงเป็นไปได้นะครับถ้าไม่ได้
ลูกนี้หลุดครับ
เข้าซองเข้าช่องนะครับยังไงก็ปลดเกียร์ว่างไว้ให้เราสักนิดนึงนะครับ
หลุดมือตีต้องไปตีแล้วครับ
นะครับ
ดูนะครับโอ้ลูกตีหรือช่วยเข้าช่วยเข้าครับ เข้าเปลี่ยนครับ เพราะว่ามือเข้าเข้าไปหมดแล้ว
อ่ามาแล้วครับเจ้าของรถครับขอบคุณครับ เอาโถ่เอ้ย
ดูปาพลตีลูกนี้ครับป๊อก ตกข้ามหัวครับ ต้องให้พี่นกเข้าบล็อกแล้ว
นะครับประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับโตโยต้าห้ากไก่ดชดาสองหกสามสองนะครับ และก็กไก่ออ่างห้าหกศูนย์แปดนะครับนนทบุรีและก็กไก่จอจานสามศูนย์สองเจ็ดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับเจ้าของรถท่านใดก็ไปที่รถของท่านด้วยนะครับจอดก็จอด
ดูแล้วเข้าพี่นกนะครับ จะเข้าตัดได้หรือไม่เหลือลูกเดียว
ขวางทางนิดนึงนะฮะสำหรับให้ด้วยนะครับ
จบเปลี่ยนครับ อันนี้ก็คือ
อีกคันหนึ่ง
แย่งกันเข้ารอบสองนะครับเท่าที่ถามดูเพราะว่า
ห้าหกแปดศูนย์ครับงวดนี้ครับ กไก่ออ่างครับห้าหกแปดศูนย์นนทบุรีครับ
เปลี่ยน ต้องตีครับ
นอกนั้นประกาศมาเรียบร้อยแล้วครับเหลือคันเดียวนะครับของท่าน
ตีโดนไหมโอ้ตีโดนจากสองลูกเหลือหนึ่งลูกครับพระพลจะคุมได้หรือไม่ตอนนี้เสียสองแต้มอยู่
ห้าหกแปดศูนย์ครับล็อกด้วยนะฮะ รถของท่านใดครับ กไก่ออ่างห้าหกแปดศูนย์
ผลเข้ามาป๊อป เปลี่ยนครับเปลี่ยนสวย
นนทบุรีครับ
จะได้หนึ่งเหลือเสียสองดูก่อนนะครับ
มีไหมฮะรถท่านใดครับ
ดูนะฮะฟ้าฝนเตรียมลอย ปักโอ้โหสามแต้มเลยทีนี้ สามหรือสี่ไม่แน่ใจครับ ก็
แต่เมื่อกี้ถูกโต๊ะ
เอ๊ะไม่วัดครับตกลงได้สามแต้ม
ห้าหกศูนย์แปดนะครับ
เป็นสี่เท่า
นนทบุรีครับ
<laughs> สี่เท่าแล้วครับ
กำลังแข่งขันอยู่ไหมครับ
อะไรขึ้นมาลูกสักครู่
มีไหมครับมีไหมครับกไก่ออ่างห้าหกศูนย์แปดนนทบุรี
ไล่มาสี่ต่อสี่แล้วครับ นี่เขาทำห้อยไว้เฉย ให้เขาห้อยไว้เฉยๆก็ดี
น่าจะเสียงไปไม่ถึงด้วยหรือเปล่า
นักกีฬามาดูจุดตกก่อนครับ อันนี้ก็ไกลเหมือนกันน่าจะสิบเมตรได้
นะครับไปแล้วครับลำโพงเคลื่อนที่ครับนี่สิ นี่ครับถ้าท่านไปไม่ถึงเราจะเอาลำโพงไปนะครับ
ดูนะครับ กำลังลอยลงมา พบ ตรงนี้ก็ ถือว่าเข้ายากพอสมควร
โอ้โหดูลำโพงของมาดูสายตก
พี่นกจะมาดูจุดตกครับสทนก
เรายกไปเสียหมด นะครับ รถของท่านใดนะครับกไก่ออ่างห้าหกศูนย์แปดนนทบุรี นะครับขอความกรุณาขยับให้เราสักนิดนึงนะครับ
ดูสทนกเข้ามา
กไก่ออ่างห้าหกศูนย์แปดนนทบุรี
ชุบ เปลี่ยนสวยครับลูกนี้ถือว่าสวยเพราะว่า
นะครับ
สนาม มันจะว่าเข้าง่ายก็ไม่ใช่
ยังไง นักกีฬาทุกท่านที่นำรถมานะครับยังไงจอดแล้วถ้าไม่ได้อยู่ในช่องจอด ตามช่องต่างๆนะครับยังไงขอความกรุณาปลดล็อกเบรกมือล็อกเกียร์ให้ด้วยนะครับปลดล็อกให้ด้วยนะครับ เราจะได้เข็นได้นะครับในที่เปิด
เข้ามาลง
ก่อนจะออกนะครับ
ลงนี้ก็หลุดครับ
มีไหมครับกไก่ออ่างห้าหก
ถ้าถามนนท์เขาบอกว่า วี ไอ พี
ศูนย์แปด
มีมีด่วนครับ
นนทบุรี
เย็นนี้ นี่จะดู
กำลังแข่งขันอยู่ไหมครับ
ไม่เปลี่ยนครับตอนนี้มือเข้าพี่นกหนึ่งกินสามลูกแล้ว ได้เปรียบลูกเยอะเลยตอนนี้
มียกไม้ยกมือให้เราทราบด้วยนะครับ
แต่ถ้าเข้ามาเปลี่ยนได้ก็ตียากอยู่พอสมควร
เนื่องจากบริเวณ กว้างนะฮะอาจจะเสียงไปไม่ถึงนะครับ อาจจะได้ยินไม่ชัดเจน
ชึบเข้ามาไม่เปลี่ยนครับหนึ่งกินสี่ลูกแล้ว
แต่ นนทบุรี สันนะฮะนิสสัน
ชบ
นิสสันมาร์ชนะครับ
ก็ดูยังเหมือนไม่เปลี่ยนครับ
ทีบอยห้าหกศูนย์แปดครับมี
ตอนนี้เริ่มขยายโซนแล้ว หนึ่งกินหกเลยรอบนี้ดูว่าจะได้กี่แต้ม
ไม่แน่ใจรถขยับแล้วนะ ไปไปการเรียนรู้ มีไหมฮะหัวหน้าใจ
เราต้องเข้ามาคุมโซนครับ
เพราะว่าเราจะ
ชบ โอ้โหเลยได้ไปใหญ่เลยหนึ่งลูกหนึ่งกินหก
รับลูกบอล ได้แล้วนะครับ
แต่ว่าเข้ายากครับจะดูว่าพี่นกจะเข้าทางไหน อ่าเหมือนป๋าพลจะ ตีเปิดทางออกให้ครับดู
มีไหมฮะ ยกมือให้เราทราบนะครับ
ลูกนี้ถ้าตีโดนลูกแรก
แข่งขันอยู่ไหมครับ
เพราะว่ามันตียากครับ ป๊อก โอ้สองเลยทีเนี้ย สองลูกเมื่อสักครู่ตีจอดไว้ครับ จะดูจะทำแต้มเพิ่มได้กี่แต้มเพราะว่า ก็ค่อนข้างเข้ายากอยู่ครับ
เสียดายนะครับเพราะว่าเรามีเวลา
ดูของพี่นกจะแหลมขึ้นมา เอาลูกที่สามได้หรือไม่ เมื่อสักครู่ป๋าพลตีจอดไว้ลงก็ได้สองโอ้สามเลยทีเนี้ย
ท่านที่นำรถมานะครับลองไปดูนะครับว่ารถของท่าน
มันตกถึงจุดพอดีเลย
ล็อก เกจล็อกมืออะไรไว้หรือเปล่านะครับยังไงก็ช่วยไปตรวจทารถให้ด้วยนะครับ โอ้โหจับพอดีนะ
นี้จะทำแต้มที่สี่ได้หรือไม่ดูลูกนี้ครับ
นิสันมาร์ชนะครับนิสันมาร์ช
ถ้าตกจุดเดิมมีโอกาสได้สูง ได้ชัวร์เห็นลูกมาแล้วสวยด้วยสี่แต้มครับ <laughs> จะดูว่าป๋าพลจะทำได้ไหมขนาดกันดีแล้วนะครับสามลูกล่างกันกันดีมาก ถ้าแบบเข้าไม่ดีก็ชนพุ่งขึ้นมาได้เหมือนกันดูนะครับ ตอนนี้ได้สี่แต้ม โอ้ยังได้ได้โค้งมายังไงเนี่ยเขาโยนลูกโค้งครับ ลูกเมื่อสักครู่โยนเข้ามาแบบโค้งโค้งโค้งแบบอ้อม ลูกที่อยู่ข้างหน้าเข้ามาเขาปั่น ไซค่อยมาอีกทางดูนะครับดูลูกนี้ถ้าจะปั่นเหมือนเดิมก็คงจะมาเหมือนเดิมดูนะ อันนี้ผมยังโยนไม่เป็นเลยลูกแบบนี้เนี่ยนะครับ นะครับเขาปั่นไซก้อยมาจริงด้วยอ้อมมาอุ้ยได้หกเลยเหรอ ได้หกจริงๆละมั้งเนี่ย โอ้พี่เขาให้ครับเป็นหก ได้หกลูกเลยรอบนี้เป็นสิบต่อสี่เลย ตอนนี้ คะแนนนำเป็นสิบต่อสี่แล้วนะครับ อีกแต้มเดียวเท่านั้นก็จะขึ้นฝั่งสู่รอบที่สามได้แล้วทีมเดชบกนสี่ ตาพลกับพี่นกอีกทีมทีมขุนเดชยังไม่ชูไม่รู้จักชื่อนักกีฬา ดูลูกเปิดลูกนี้ครับ จะเข้ามาได้แค่ไหน พี่นกเข้ามาป๊อป โอ้ลูกนี้เข้าสวยครับ ขนาดนี้ถือว่าสวยมาก นี่ก็ เข้ามาไม่ถึงครับลูกปั่นมันมดดินไม่ถึง จะดูสนาม วี ไอ พี ครับเขาจะมีดวล วี ไอ พี กัน นี่จะดูครับว่า ลูกสองจะตัดได้แค่ไหน ชุบ หลุดนิดหนึ่งครับแต่มือตีก็ต้องตีแล้วเพราะอยู่ในโซนแล้ว ตีเตรียมเข้าวงลอย ป๊อก ตาย ตาพลจะให้พี่นกเข้ามาอีกลูกหนึ่งครับ ถ้าเข้าเปลี่ยนได้ได้เปรียบครับอยู่ในโซนก็ตีได้
ขออนุญาตใช้เสียงครับเสียนองครับอยู่แถวนี้
ลูกเข้าพี่นก
ขอเรียนเชิญที่โต๊ะกรรมการครับเสียนองครับเสียนองครับ
พี่นกเข้ามาอยู่ด้วยกันสองลูกเลย ถ้าป๋าพลตีตั้งแต่ลูกแรกจะได้เปรียบ
ท่านขออนุญาตว่าท่านใดหิวนะครับ รับประทานอาหารครับรับประทานอาหารก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับลานจอดครับเข้ามาไม่ได้ครับตรงลานจอดรถนะครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ
ป๋าพลตีป๊อก ตายครับ
ขอเชิญครับ
ตอนนี้ลูกเสมอกันอยู่ครับเหลือสามต่อสาม ถ้าป๋าพลไม่ให้พี่นกเข้ามาเปลี่ยนนี่ลูกได้เปรียบอยู่หนึ่งลูกแต่นี่ถือว่าได้เปรียบอยู่สองครับเพราะว่าลูกยังทำแต้มอยู่สองลูก ตีถึงลูกอย่างเดียววันนี้ตีแม่น ถ้าตีแบบไม่ถึงลูกตกหน้าเหมือนบอยลุงทันนี่สงสัยไม่โดน โอ้โหลูกนี้ก็เข้ามาเปลี่ยนอีกครับ เปลี่ยนสองลูกครับ ลูกนี้ถ้าป๋าพลตีถูกได้เปรียบอาจถึงเกมครับเพราะพี่นกก็ตีตามได้ ป๋าพลปล่อยมาปั๊บตายครับ เหลือสองต่อสองครับแต่ตอนนี้พี่นกได้เปรียบ ลูกในสนามดูครับ ทีมคุณเดชเข้ามาปั๊บหลุดแล้วโอ้มีอะไรเลยทีเนี้ยถ้าหลุดลูกนี้เกมนะครับ มีอะไรครับป๋าพลต้องตีให้โดนเท่านั้นตีโดนเกมครับ ตีโดนเกมดูนะครับ ป๊อก ตายเกมครับเป็นว่าทีมเดชบกนสี่ชนะ ทีมคุณเดชไปครับ สิบเอ็ดต่อสี่ครับ ผ่านเข้ารอบที่สามต่อไป
บกนสี่
บกนสี่เดชบกนสี่ครับ เข้ารอบสามใช่ไหมพี่นก โอ้โหเหลือกี่ทีมทีนี้รอบเนี้ย
มีหลายทีมยังยังยัง
เหรอ วันนี้นักเปตองเยอะมากเยอะจนที่จอดรถไม่พอสวัสดีครับ <laughs> อันนี้สภาพใต้ทางด่วนร่มรื่นดีมาก